สวัสดีชาว World of Tanks ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะวันนี้เรามาชมวันเสาร์เก๋าโชว์ของกันนะครับ โดยที่วันนี้จะมาชม M5Y นะครับ Heavy Tank Tier 10 ของอเมริกานะครับที่ สายโยนะครับสายโยที่สุดของสายโยแล้วนะครับ Tier 10 ซึ่ง ในเกมนี้ ID นี้เป็นของคุณบอยนะครับนาวาโฮนะครับอยู่ใน map สตุตยานสกี้นะครับซัดเข้าไปหนึ่งนัดไม่โดนนะฮะก็อยู่ในห้อง tier 8 90 มีจอนข้างละ 3 คัน นาวาโฮเกิดทางฝั่งตะวันตกครับซัด นัดนี้เข้าไปที่ VC 55 ได้ track ด้วย 402 นะครับคือเข้ามาเล่นในลายของ ทางรถไฟนะครับทางรถไฟแต่ว่า ตัวเองเนี่ยคอสเข้าไปตรงกลางเพราะว่าตรงกลางนี่เขาดันกันขึ้นมาเพียบแต่ว่าด้านหลังครับ IS-7 มาเข้าหลังแล้วมาถึงหลังแล้วนะคือนาวาโฮยังไม่แน่ใจว่ารู้ตัวหรือยังแต่มาถึงหลังแล้วตอนนี้ยังคอสเข้าไปตรงกลางพยายามจะเล็งตรงกลางอยู่นะครับบลายเข้าไปครับ คันนี้นี่เป็นรถที่ มีแท็กซ้อนกันนะครับ วิ่งไม่มีวันหยุดเนี่ยตอนนี้ก็พยายามจะบลายอยู่นะครับพยายามจะบลายอยู่ แต่ว่าโดนดันเข้ามาโดย IS-7 ด้านหลังครับยังไม่มองด้านหลังนะฮะคือมีเพื่อนไปค้ำให้อยู่นะเป็นเมาส์ ก็ไปค้ำให้อยู่แล้วจอนลงมาหนึ่งนัดครับตันหน่อยๆฮะ หันไม่มองแล้วโอเคครับ ก็มีเพื่อนไปค้ำให้อยู่ก็ใช้ได้ครับใช้ได้อยู่คันนี้ปืนค่อนข้างดีนะครับเป็น รถที่ปืนค่อนข้างดีแต่ damage ไม่ ต่อนัดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่า ซอย ค่อนข้างซอยดีนะครับซอยดีคุมเป้าดี อารมณ์เหมือนเล่นรถกลางนะครับก็ น่าเล่นอยู่เหมือนกันนะ มาชมนาวาโฮ กันนะครับตอนนี้ก็ โดนดันกันเข้ามาครับ 0-2 ครับสกอร์แล้วเกมนี้นี่เป็นเกมที่มีธงกลางเป็นธงเดียวต้องชิงกันด้วยนะครับตอนนี้นาวาโฮหันมา เล่นด้านหลังบ้างครับโหลดใหม่ครับ reload เป็นลูกทองลูก heat มีทั้ง IS-7 และ Object 705 แล้วจอห์นสตันลงมา ออกมาปุ๊บเดินผ่านซัด IS-7 เข้าไป1นัด324 แล้วข้ามมาอีกฝั่งหนึ่ง เพื่อจะเล่นฉีกออกมาครับ แล้วโหลดเสร็จอย่างไวออกมาซัดหัวแท็กเข้าไป373โดยที่ IS-7 ไม่มองไม่สนใจแบบนี้ก็รัวๆไปครับโหลดเสร็จจัดอีกนัดหนึ่งครับ393แม่ DPM ดีครับ คือโหลดดีโหลดเร็วและพยายามเอาหัวแท็กแล้วก็เรียบร้อยครับได้ kill มาแทนเป็น1 kill แรก โหลดรัวๆครับแบบนี้แล้วก็ดันขึ้นมาครับ มามองว่ามีใครไหมไม่มีใครปุ๊บเพื่อนเข้าครับ PTA tier 9เข้าเราเข้ามาซ้อนเห็นแท็กอยู่ซัดเข้าไปเต็มๆครับด้านหลังครับเห็นเป็น T95 นะแต่ว่าเอา705ตรงนี้ก่อนครับเรียบร้อยไปครับ เก็บไปเป็น2 kill T95 อ้าวบลายเข้าไปแต่ว่า T95 โผล่อีกที่หนึ่งนะแต่ไม่เป็นไรครับโหลดเร็วอยู่แล้วครับก็เล็งหัวแต่ว่าไม่ยิงครับเล็งไว้เฉยๆ <laughs> เล็งแล้วไม่ยิงครับเพราะว่าทางนี้ครับมีสตีฟฟัง S1 โหลดเป็นลูกปกติซัดเข้ามาเด้งครับแม่ติดเด้ง ไม่เป็นไรครับโหลดใหม่ครับโหลดเร็วอยู่แล้วเก็บเพื่อนเราไปเอาซัดเข้าไป366มันจะมาสู้เราได้ยังไงสตีฟฟัง S1 คนละ tier คนละชั้นกันเลยนะสตีฟฟัง S1 นี้เข้ามา cap นะ นาวาโฮนี่ซัดไม่ยั้งตรงนี้ ออกมาทางนี้ S1 แท็กเข้าไปครับได้ผลครับได้แท็กด้วยนะ มีชาวฟูตัวยิงเข้ามาครับฉีกหลบนิดนึงแล้วก็เก็บ S1 ไปเป็น3 kill ครับ แต่ว่าตอนนี้ ลูกปกติ APCR เหลืออยู่2นัดแล้วนะครับ เปลี่ยนลูกใหม่ครับ มาเป็นลูกฮีทนะครับ ด้านหน้านี้มีแน่ๆ1คันก็คือ T95 แน่นอนนะฮะแล้วก็จิ้มบอกเพื่อนครับบอกว่าเฮ้ยไปดูข้างล่างให้หน่อยตรงนั้นน่ะไม่รู้ว่ามีใครอยู่หรือเปล่า เพราะเราจะเริ่มจะดันแล้วจะดันทางฝั่งเหนือแล้วนะครับ แล้วชาวฟูตัวก็ไปดูให้ วิ่งไปแล้วครับ แปะนะฮะเจอโบลาดครับ ก็ซัดอีกฮะ1นัดเข้าไปครับ338แล้วชาฟูตัวก็ซ้ำลงไป โบลาดลงไปแปะเนินข้างล่างครับ ถ้าจอลงให้ก็จะดีมากนะครับ ลงมาแล้วครับ T95 ครับ ยิงไปก่อนยิงขู่ๆไปก่อน1นัดครับแล้ว T95 แบบโอ้โหไม่ได้เกรงกลัวต้องยกปืนขึ้นมาครับบางจุดอ่อนบนหัวถอยอย่างรัวๆแล้วโดนซัดเข้ามาโอ้เรียบร้อยครับรอดไปครับซัดเข้าไปนัดหนึ่งก็ยังเด้งอยู่ครับถอยยาวครับอย่างนี้ถอยยาว โอ้เรียบร้อยครับโบลาดของเขาไปนะครับ เล็งสักนิดแล้วเอาแท็กจริงๆก็คงจะไม่ได้เอาแท็กหรือเปล่า มาแต่ได้แท็กมาครับ แล้วก็หายไปเรียบร้อย 6-9 ครับตอนนี้ที่ฐานนี้โดนดันเข้ามาเพียบครับ นาวาโฮขึ้นมาเห็นกาดอยู่ไกลๆอยู่หลังบ้านยิงไม่ได้เห็น VC 55 คันเอากาดได้แล้วครับหนึ่งนัดหายไปไหนครับเงียบกิ๊บแบบนี้แสดงว่าโดนเพื่อนหรือเปล่า แล้วมาไม่ได้มาคันเดียวมากันเป็นกลุ่มเป็นหมู่เป็นหมู่คณะเลยโอ้โห QE มิว 1951 ไปครับเป็น4 คิวครับแล้วก็ VC 55 ได้แท็กด้วยครับ397แล้วตรงนี้เหมือนกับว่าได้ทำเลดีซะด้วยนะฮะกาดเอาไป1นัดหายไปก่อนน่าจะโดนอยู่นะน่าจะโดนอยู่นะครับ แล้วก็หายไปหมดทั้งกลุ่มเลยเอาบลายเข้าไปครับ มีเซนจูเรียน5/1ยิงสวนเข้ามานะแค่ปืนเหลืองเท่านั้นนะครับ8-11ครับตอนนี้ ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่เหมาะเจาะพอดิบพอดีนะครับเพราะว่าเป็นเนินให้เล่นแล้วก็มี กำแพงบัง อัตราจรบังจรให้เรียบร้อยนะครับ แล้ว VC 55เขาดันครับ นาวาโฮก็ซัดแม่นัดนี้เด้งครับน่าเสียดายนิดนึงแต่ว่าเห็น STG กาดลงมาแล้วก็เล็งสักนิดแล้วก็แหม ไปโดนตรงไหนเข้าโอ้โห ขยับมานิดนึงครับเอา VC 55ไม่ได้ครับ พยายามจะเล็งหัวไม่ได้ครับ ขยับมาอีกครับโอ้ย T95 ด้านหลังครับตอนนี้ข้างหลังก็โล่งนะครับ T95 ก็พยายามจะยิงนะ โดนยิงแท็กหลังนี่ขาดทั้ง2แท็กเลยนะครับ วิ่งช้าเลยตอนนี้ใช้แท็กสำรองวิ่งอยู่ครับ เหลือนาวาโฮแล้วก็เพื่อนอีก2คนเป็นเมาส์แล้วก็ M4A1 เท่านั้นนะครับอ่ะซ่อมแท็กเรียบร้อยครับขึ้นมาเก็บการ์ดก่อนเลยครับ1นัดเข้าไปเรียบร้อยครับ5 คิวครับตรงนี้มี5/1ครับแล้ว T95 ก็โอ้โห700ครับ แลกกับ5/1ยังดีว่า5/1ยิงไม่เสียเลือดนะครับแล้วก็เก็บ5/1แหมโดน5/1เหมือนกันนะ5/1เขาโหลดเร็วอยู่นะครับแล้ว VC 55โหลดอยู่หรือเปล่าเหมือนเขามองแล้วเขาไม่ยิงอ้าวมาแล้วครับโหลดเสร็จแล้วครับ แสดงว่าเขาเหลืออีกนัดหนึ่งอ่ะบล็อกได้ครับอย่างนี้สบายแต่ว่า จะคมพอที่จะคิวเขาได้ไหม นาวาโฮเดินครับบอกไม่เอาเอาตัวตัวดีกว่านะนี่เลยชัวร์ครับกำลังโหลดอยู่นี่สบายเลยนะสบายเลย T95 ครับ โอ้โดนจอนมา2คันโดนไปนิดหนึ่งนะ85ทำให้ตอนนี้เลือดเหลือ251นะครับ แล้วเหมือนว่าจะไปสวนวิ่งสวน T95 ตอนแรกนะแล้วก็ฉีกออกมานะครับ ฉีกออกมาทางขวาตอนนี้เป็น1-4นะตอนแรก1-5ไปแล้วนะครับแต่7คิวแล้วถ้าเก็บหมดนี่11คิวนะ11คิวเลย แล้ววิ่งวิ่งมาเจอกับ SPG คันแรกครับ Conqueror GC รอหลังเนินสักนิดนะ เขาวิ่งขึ้นมาแปะด้วยนะ ตอนนี้ใช้ลูกเป็นลูก APCR นะครับลูกปกติอยู่2นัดสุดท้ายของเขา เจอนะฮะ1นัดเข้าไปครับ383ไฟติดด้วย แล้วคันที่เหลือจะยิงลงมาตรงไหน คือเลือดเหลืออยู่แค่251นะครับมาแล้วครับ1นัดครับ เรียบร้อยครับเก็บไปครับเหลืออีก1นัดครับ ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรอยู่แต่ไปต่อครับ แล้วมาแล้วครับ ไม่มีแม้แต่สตันนะฮะโอเคครับโอเคอยู่ครับ8 คิวครับตอนนี้เหมือนจะเก็บจอนก่อนนะ และเห็นแล้วครับไม่ทันครับ ยิงทะลุ ได้อยู่ครับ400ครับ M53 ทับ M55 วิ่งแจ้นเลยครับคันนี้ วิ่งแจ้นเลยครับ ตอนนี้เก็บจอนก่อนเลยครับเรื่องอื่นไว้ทีหลังครับ เอาจอนก่อนครับนั่นแหละฮะเรียบร้อยครับ9 คิว เหลือขั้นสุดท้ายจอนเป็นซู 14-2 อยู่ฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือนะฮะ ตะวันออกเฉียงเหนือแน่นอนเพราะว่าเมื่อกี้ยิงมาเนี่ย ยิงมาจากฝั่งนั้นนะครับแต่จุดไหนไม่แน่ใจแล้วคนที่แคปอยู่เนี่ย น่าจะเป็น T95 น่าจะเป็น T95 ตามแผนนี่น่าจะต้องเก็บจอนก่อนครับ T95 ไว้ที่หลังครับ ไปครับนาวาโฮเดินต่อครับ5-1 ตอนนี้เหลือ2-1ครับ แล้วโดนกดดันด้วยการแคปด้วย ซู 14-2 นี่เป็นอาร์ตี้ที่โอ้โหกำลังจะบอกว่าช้าแล้วกำลังคลานกระดึบกระดึบ สบายครับแบบนี้สบายเลยฮะ เรียบร้อยแน่นอนครับ10 คิว 10 คิวนิ่มๆครับแต่ ลูกกระสุนตอนนี้ เหลืออยู่แค่4นัดครับ ท่านผู้ชม4นัดกับ T95 ครับ ยังไงดีครับ แล้ววิ่งมาแบบนี้ T95 รู้อยู่แล้วครับ ว่าจะมาทางนี้ครับ เขาจะรับมือยังไงครับ แล้วเราเนี่ยจะยังไงดีฮะกับเลือด251ลูกกระสุนแค่4นัด ก็ต้องวัดใจกันแล้วฮะ งานนี้ เวลามีครับเหลืออีก1นาทีครึ่งนะครับ1นาทีครึ่ง ตัวครับมานะครับ ค่อยๆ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 อยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหนครับ1นาที15วินาที ชะโงกมาฝั่งนี้ไม่เห็น ไม่เจอฝั่งนี้บ้างยังครับ ยังไม่เห็นครับ ใจเย็นฮะ ใจเย็นครับ ลงมาตรงนี้เลยครับโผล่ตรงกลางครับ โผล่ตรงกลางเลยฮะ50 วินาที ต้องเจอแล้วล่ะ จะเอ๋นะฮะโอ้โห แล้วหันหน้ามาให้ซะด้วยเอ้ายิงแล้วด้วยอย่างนี้ก็ หัวไปอีกนิด คือจะบอกว่าทุกนัดนี่ห้ามพลาดนะเพราะเหลือ2นัดสุดท้าย ต้องเน้นครับต้องเน้นได้ครับโอ้โห372แล้วนัดสุดท้ายนัดที่จะต้องคิวครับ เรียกได้ว่าตอนนี้วินาทีนี้คือ คนละนัดครับ แลกกันคนละนัดครับ เวลามีครับเวลาในการแคปไม่พอครับแต่เวลาในเกมจะหมดครับ1นาที50วินาทีกับนัดสุดท้ายนาวาโฮทำเหมือนจะจุก จะไปแล้วจุกกลับมาครับ ทำท่าว่าจะไปแล้วจุกกลับมาแล้วมาวัดกันตรงนี้ว่าหลอกสำเร็จหรือไม่สำเร็จ แล้วจะโดนหรือไม่โดนแล้วไฟติดโอ้ my god ไฟติด1นาที30โอ้กดดันน่าดู กดดันน่าดู ต้องออกครับต้องออกเพราะว่าไฟมันติด ออกมาแล้วจุกอ้อมอีกทีหนึ่งนะครับแผนซ้อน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 แผนอีกทีหนึ่งเนี่ย <laughs> โอ้มันจะซ้ำซ้อนอะไรขนาดนั้น ไปโผล่ไหนครับ ไปโผล่ไหนเอ่ย คือเรื่อง cap นี้ไม่ต้องไปคิดถึงแล้วนะครับไม่ต้องไป worry เรื่อง cap เลยแล้วก็โผล่ด้านข้างครับเน้นๆแล้วก็เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ11 kill โอ้โห perfect perfect <laughs> มากแม่ งานนี้ก็ไม่ต้องสืบกันนะว่า M แตกอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ได้เหรียญ Epic มาเพียบจริงๆนะโหดมหาโหดจริงๆนะชื่อในเกม Navajo_2T นะครับก็ คุณบอยฝากมานะครับว่าฝากมาติดตามแกหน่อยนะครับแก stream อยู่ในเพจ LPM Gaming นะครับแล้วก็ฝากติดตามอีกเพจหนึ่งด้วยชื่อว่า Camper Never Die นะครับคุณบอยเป็น CC เหมือนกันนะเหมือนกับผมเหมือนกันก็ stream อยู่ในเพจใน Facebook นะครับ LPM Gaming ใครที่ชอบแกหรือว่างๆก็ไปติดตามแกได้นะครับเอามาดูผลงานกันนะก็ได้เหรียญมาเพียบเลยนะได้เหรียญ Doomis True นะครับ ทำลาย SPG 3 คันใน1 Battle นะครับฟาดินใช้นัดสุดท้ายคิวศัตรูคันสุดท้ายได้นะครับซึ่งในเกมนี้มัน จำเป็นมากๆนะคือเหลือ4นัดกับ T95 นี่แบบ อย่างลุ้นอย่างลุ้นแล้วก็มีเวลามาบีบด้วยนะโอ้เอาเรื่องจริงๆ pull middle ครับ 10 kill ขึ้นไปแต่ว่าในที่นี้นี่ 11 kill เลยทีเดียวนะครับโหดจริงๆนะโคโรมานอฟครับ1-5นะครับ แล้วก็ต้องชนะด้วยนะDefender ครับเพราะว่าไปป้องกันฐานได้ Top Gun 6 kill ขึ้นไปนะครับ Steel Wall กำแพงเหล็กแล้วก็ High Caliber ปืนลำกล้องใหญ่นะครับได้เงินมา160,000ค่าประสบการณ์ 2,460 กับพันธบัตรอีก 7 ใบนะครับรายชื่อก็ตามนี้นะครับ ยิงไปทั้งหมด 9,306 นะครับกับ 11 kill ค่าประสบการณ์ดิบๆ 1,640 นะครับยิง 46 นัดหมดทุกนัดครับเข้าเป้า 36 เจาะเกราะ 31 นะครับ damage รวม 9,300 มีบล็อกไป 2,390 นะครับแล้วก็ assist อีก302 นะครับเป็นบัญชีพรีเมียมหาค่าซ่อมไป 22,000 ค่ากระสุน 160,000 แล้วก็ยุทธปัจจัยอีก 21,000 นะครับก็ติดลบไป 36,000 ก็ easy ครับง่ายๆไม่หนักหนาอะไรได้เหรียญมาขนาดนี้ทำ ประสบการณ์ได้ขนาดนี้นี่สุดยอดจริงนะก็เป็นเกมที่ มหาโหดโคตรมันเลยนะฮะมหาโหดโคตรมันจริงๆนะขอบคุณนาวาโฮด้วยนะขอบคุณคุณบอยด้วยนะสำหรับคลิปมันๆแบบนี้นะขอไลค์ให้แกกันคนละ1ไลค์นะแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม Nicky TV ด้วยนะแล้วก็เจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นิกกี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ